นี่ Western Grip
เป็นสคริปต์เหรอ
ใช่ แต่เหมือน shake hand ไง
อ๋อ shake hand แบบนี้เปล่า
shake hand
ใช่ที่ไหน
อะไรกันไม่รู้จักหรือไงโถ่
มั่ว
เอ๊ะ อะ ไม่เห็นได้ยินเลยโถ่คนนะ
เป็นใบ้หรือเปล่าจ๊ะ
เฮ้ยใครเนี่ยฮะใครขโมยปอร์เช่ไปจากฉันนะ
เฮ้ยก็ต้องฉันน่ะสิ
ไม่ใช่นะที่ไหนเล่า
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าฉันน่ะ
นี่ หนวกหูชะมัดเลย
ฮะ มีปัญหาหรือไงเจ้าเปียก
แบบที่นายพูดน่ะ Eastern Grip ต่างหากล่ะ
ที่ฉันกริปเหรอ
เนี่ย
ไม่รู้จักฝ่าย มีเยอะนะผู้ที่ชอบจำศัพท์
อะไรของแกเจ้าหนู
เฮ้ย
จำเด็กผมนึกว่ามอต้นฟะเนี่ย
หลอนซะแล้ว
กระเป๋าเทนนิสใบใหญ่เหมือนกันนี่ ลองป้ายหน้าด้วยกันสิ ฮะ
สวย
เห็นไหม
วอน
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห
หาย
โอ้โห
สอยเลย
ยังอ่อนหัดอยู่นะ
The Prince of Tennis
ไปเถอะ ไปดูหนังกันเนาะ
ไม่ดูหรอก
หน่อยเลย
เดินสวน ใครวะ
ไม่รู้
เหรอ
เฮ้ย หน้าแปลกๆ
ใช่
คนแปลกหน้า
ลูกใคร
ใช่
ไม่รู้
ใคร
สนใจ
ไปถามอยากรู้ถาม
ไม่เอาไม่กล้า
มือจุ้ยด้วย
สวัสดีครับ
การแข่งขันทำได้ดีมากครับ
นี่จะเปียก ที่นี่เราห้ามคนนอกเข้ามานะ สวัสดี
สวัสดี
เดี๋ยวจะเปียก นายชื่ออะไร ฉันถามว่านายชื่ออะไรอ่ะ หรือว่านายจะเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา ที่ชื่อเอจิอะไรสักอย่างนั้นใช่ไหม พูดเลย
เอจิเซนเรียวมะ
ใช่จริงๆ ที่ว่าเป็นอัจฉริยะที่กลับมาจากอเมริกานั่นใช่ปะ จะได้ให้ดูหน่อยสิ
นายเป็นใคร
ตัวจริงเซงาคุปี2ไคโดคาโอรุ
เตรียมใจหรือยังล่ะ เพราะนายอะแพ้แน่
ว่าไงนะ
น้องใหม่น่ารักดีนี่
อะไร
เจ๋งนี่หว่า
ไหวหรือเปล่ารุ่นพี่
ผมเคยเห็นสวิตเสิร์ฟที่เฉียบขาดขนาดนั้นครั้งแรกนี่แหละ
เฮ้ย
นี่ใครโดเหรอ ได้อยู่กับใครอ่ะ โอ้ แล้วเรียนใหม่ที่อาจารย์ชุสกิบอกไว้มั้ง
ไป
โอ้ย
นี่
ทำได้
แล้ว
ทำได้
เอ๊ ใส่โค้งได้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
Snake Shot
เฮ้ย เฮ้ย
เกมไคโด 1-0 เปลี่ยนคอร์ต
เฮ้ย
ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่
จะอึดไปถึงเมื่อไหร่กันนะ เจ้าหมอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อือหือไหวไหมพี่ ไหวเปล่า
การเคลื่อนไหวของเราช้าลง หรือว่าเจ้าเปียกนั่นมัน ถ้าสู้กันด้วยกำลังแล้วก็ ฉันไม่แพ้แน่
เหรอ
เฮ้ย
ยังไงแบบเนี้ย
เจ้านี่ ตีสเน็กได้ดูเลยเนี่ย
ไอเนี่ยคือการตีแบบ buggy whip shot ใช่ไหม ยากเอาการเหมือนกันนะ ฉันเพิ่งจะเคยลองตีครั้งแรกนี่แหละ
นี่ครั้งแรกเหรอ
รุ่นพี่เหงื่อซกแล้วไม่ใช่เหรอ จะถอดก็ได้นะเสื้อวอร์มนั่นน่ะ ร้อนขนาดนี้ใส่ไว้นานๆมันจะแย่นะ
เกมยังไม่จบสักหน่อยอ่ะ มาเลย
ยังอ่อนหัดอยู่นะ
อือหือ
อ๋อ เฮ้ย
พอแค่นี้ละ
กัปตัน
แข่งกับคนนอกโดยไม่ได้รับอนุญาตวิ่งรอบสนาม20 รอบ
แต่ผม
40 รอบ
ครับ
ตัวจริงลงซ้อมที่สนาม AB ที่เหลือให้ไปฝึกสวิงพวกปีหนึ่งไปคอยเก็บลูก
ไป
คุณคือกัปตันใช่ไหม ฝากเรื่องเข้าชมรมด้วยล่ะแล้วขอเริ่มไปอาทิตย์หน้านะ
ฉันว่าไปเอาใบสมัครมาก่อน
นั่นสินะ นี่พ่อ
อ้าวเรียวมา นี่พ่อรอจนเซ็งแล้วนะไปตัวแต่อยู่ไหนมาล่ะแล้วแม่ล่ะสบายดีหรือเปล่า
ก็คงจะตกใจนั่นแหละ ที่ไม่รู้ว่าผมหายจากบ้านมาทำอะไรอ่ะ
เยอะเงยโอ้เบออันตรายอันตรายอุ้ย
โรงเรียนเซชุนใช่ไหมไม่เห็นจะมีอะไรวิเศษตรงไหนเลย
โอ้ อ้าว อ๋อไปมาแล้วลงเลย
อย่าบอกนะว่าที่อุตส่าห์เรียกผมกลับมาเนี่ยเพื่อให้ไปเข้าชมรมเทนนิสฝีมือแค่นั้นน่ะ
แหมอย่าพูดอย่างนั้นสิ นานๆทีเอาสักหน่อยมา แกอยู่ฝั่งนี้นะ
เสร็จผมแน่
เดี๋ยวรู้ เอาละ เอาไป
ล้อผมเล่นเหรอ นี่เดี๋ยวเหอะ
ดูซะก่อน เฮ้อ ลีลา อ่าเอ้ย เออ ยังอ่อนหัดอยู่นะ ไปอาบน้ำไป
โถ่เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำอะไรของพ่อเขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
โต๊ะใจหมดเลยใช่ไหมล่ะโต๊ะใจใช่ไหมล่ะไม่เอาหน้านานๆทีอาบน้ำด้วยกันดีกว่านะ
ออกไปเลย ไม่อาบด้วยหรอกผมจะขึ้นอยู่แล้วพอเข้ามาแบบนี้เสียจังหวะหมดเลย
โถ่เอ้ยอายแล้วสิอายใช่ไหม ใจเล็กจริงๆนะแกเนี่ยหัดเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วนะแล้วกินข้าวหรือยังล่ะเนี่ย
ผมกินแล้ว
ดูอย่างวิธีแช่น้ำยังเล็กเลยนี่คนใหญ่ๆเขาทำแบบนี้ใหญ่แบบนี้
อายเขาบ้างดิ
<laughs> โอ้
ไปก่อนนะ
อืม
บ๊ายบายเจอกันนะ
สวัสดี
เอ้า มากันต่อเลยฮะ
อิรุยมานี่เร็ว
โอ้ยมาโลจัง
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
อังกฤษได้แค่9เองแย่ชะมัดเลย
ได้เก้านี่แย่นะคราวหน้าฉันสอนให้เอามา
ช่างหน้าแค่ไหนพ่อฉันก็ไม่ว่าหรอก
เอเจเซนเรียวมะแชมป์จูเนียร์ออลอเมริกา4ปีซ้อนเป็นแชมป์ในรุ่นอายุต่ำกว่า14ปีในการแข่งระดับจูเนียร์อย่างเป็นทางการเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะ
ไม่แพ้ใครเลยเหรอ
ตั้งแต่8ขวบเลยละ เฮ้ย
อาจารย์ริวซากิครับ หมอนี่เป็นลูกชายของไอเจเซนนันเจโร่เหรอครับ
เขาเป็นคนที่นักเทนนิสระดับโลกให้ฉายาว่าซามูไร แข่งมาทั่วโลกชนะรวด37 ครั้ง ถ้าเขาไม่เจ็บซะก่อนแล้วก็แชมป์แกรนด์สแลมก็คงอยู่ไม่ไกลหรอก เขานี่แหละนักเทนนิสที่เก่งที่สุดในญี่ปุ่น ตอนเด็กๆนะครูก็ชื่นชมในตัวเขาถึงได้หันมาเริ่มเล่นเทนนิสนี่ไงล่ะ และตอนนี้เขาก็ยังคงเป็นรุ่นพี่ที่ครูนับถือมากที่สุดนะ
ซามูไรดาบผู้นันจิโร่